นำครับ หนึ่งศูนย์ ครับชนาธิปสงกระสินครับ
โอ้โหเป็น
บอลมาโดนตัวเขาเข้าประตูครับ
คือเป็นจังหวะที่เราได้โต้กลับครับแล้ว มาจังหวะแรกเนี่ยเหมือนกับขาดขาดกันเกินไปแล้วแต่เวียดนามก็พลาดครับ โอ้โหแล้วถึงขั้นเสียประตูเลยครับดูครับ นี่ครับจังหวะแรกให้ออกมาแล้วธนวัฒน์ให้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับโอ้แต่ มาไปเสียเหลี่ยม จังหวะจะเตะแล้วครับโอ้โห
เหมือนลื่นนะครับฮงดุยครับ
เนี่ยครับโอ้โห
ฮงดุยลื่นครับโอ้โหเสียเลยครับแล้ว
คือ ทางด้านของไตรเหงียนมาก็ออกมาเร็วแล้วนะครับแต่จังหวะ สกัดเนี่ย บอลมันโดนเหลี่ยมของชนาทิพย์แล้วกลายเป็นกระดอนเข้าประตูครับเนี่ยครับ
มาพร้อมกันเลยนะฮะแล้วชนาธิปก็ถึง เข้าทางชนาธิปมากกว่า กระดอนเข้าประตูไปครับโอ้พลาดนะครับ เหงียนฟานฮงดุยครับวิงแบ็กซ้ายจากฮองอัญญาลายนะครับไปลื่นครับโอ้โหเรียบร้อยเลยครับ
ครับ